สวัสดีค่ะ One Minute กับดีเจจ๊ะโอ๋วันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เทคนิคแบ่งปันเช้านี้ที่สดใสกับดีเจจ๊ะโอ๋นั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ โดยส่วนตัวค่ะคุณผู้ชมดีเจจ๊ะโอ๋เนี่ยบางวันที่วันไหนตื่นมา แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้มันไม่ค่อย fresh เลยเนี่ยเช้ามานะคะ จะเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายกันก่อนเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนแบบว่า fresh up ขึ้นกันในตอนเช้าด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ นี่หยิบแก้วโปรดมาเลยค่ะสำหรับตอนเช้าแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกินได้ทุกรูปแบบเลยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องรอที่จะไปร้านค่ะทุกท่าน เราอาจจะต้องกว่าจะตื่นตัวอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวเก็บของโอ้ ต้องรีบไปแวะร้านกาแฟอีกนะคะทำเองง่ายๆแบบนี้ที่บ้านก็ได้เลยค่ะจะเป็น 3 in 1 ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นกาแฟดริปแบบง่ายๆนะคะส่วนดีเจโจของเราก็จะเป็นกาแฟแบบแคปซูลนั่นเองนะคะก็ทำง่ายมากแป๊บเดียวปุ๊บประมาณ 2-3 นาทีเสร็จพร้อมทานนะคะที่สำคัญอร่อยอีกด้วย แค่นี้เช้านี้ก็สดชื่นแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่เคยลองเอาทริคนี้ไปลองกันดูนะคะ แล้วก็จิบกาแฟไปคิดเรื่องงาน plan วันนี้นะคะ แต่งหน้าแต่งตัวค่ะรับรองว่าพอเราสตาร์ทออกจากบ้านเนี่ยก็คือ fresh พอดีแน่นอนค่ะ